มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น มิตซูบิชิไทตันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Security นะครับ เป็น Immobilizer นะครับ แล้วก็รีโมทแยกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ ช่างกุญแจเอชินมาลงโปรแกรมเสร็จให้ที่เรียบร้อยนะครับ เป็นซอฟต์แวร์แท้นะครับ เป็นรีโมททรงเดิมก็จะเป็นแบบก้านตรง ของเราจัดให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือสวยงามขึ้นนะครับ พับเก็บได้เนาะอย่างนี้เลย เอาวางไปนี่ก่อนก็ได้ ไม่มีที่วางนะครับของเรานะครับ พับเก็บพับอัพได้นะครับ สวยงามนะครับ น้ำหนักเบาใช้งานดีนะครับ พกใส่กระเป๋าได้สบายเลยนะครับ ตัวเก่าใส่ไม่ได้นะครับ พับ งอขาปุ๊บหักได้เลยทีเดียวเชียวนะครับ มาเจ้าจะมาทดสอบก่อนส่งมอบเช่นเคยครับ เราจะล็อกแล้วครับเนี่ยทดสอบเลยครับล็อก unlock อันนี้เป็นซอฟต์แวร์แท้ของมิตซูนะครับ เราไม่ได้ไปติดกล่องประดับยนต์เพิ่มแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นระบบแท้จะมีความเสถียรมากกว่านะครับ เสียบเข้าไปนะครับบิด IGR เนี่ยตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ต้องดูตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ แล้วก็บิด IGR เหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ เรียบร้อย เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ มิตซูบิชิไทตันนะครับมาของลูกค้าเดิม เรียบร้อยนะครับ มาเราจะทดสอบให้ลูกค้าดูตัวนี้ไม่มีชิปนะครับ กุญแจ ปั๊มนะครับ หัวยางดำธรรมดาไม่ฝังอีโมนะครับ สตาร์ทติดไหมลองดู ติดก็ดับนะครับ เห็นไหมครับ คุกคักคุกคักคุกคักเลยไม่ติดนะครับ ติดสักพักก็ดับนะครับไม่มีชิปดับแล้วนะครับ ถ้าตัวมีชิปนะครับ เสียบเข้าไปบิด IGR on เรียบร้อย เครื่องจะติดเลย เข็มไมล์ก็วัดรอบก็จะขึ้นนิ่งอย่างนี้นะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ มิตซูบิชิไทตันนะครับ เป็นที่เรียบร้อยให้ลูกค้าสำรองกันหายหมดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาได้ครับ เบอร์ข้างรถเลยครับ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ตามเบอร์นี้เลยครับนะครับ มีเจ้าไดโนเสาร์บริการถึงที่เลย 0955636282 นะครับ มาส่งมาให้ลูกพี่ครับ โอเคครับมาทดสอบรีโมทดูก่อนใช้ได้จริงหรือเปล่า ไปใกล้ๆดึงประตูด้วยดีกว่า ไฟขึ้นมา ดึงประตูก่อน การร้อนเลยครับโลตัสบางใหญ่ดึง test สตาร์ทเลย เรียบร้อย เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย ขอบคุณครับ